ครับอยู่กับผมช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาดูช่างทำสีเรือ มาครับ ไปดูกันครับช่างทำสีเรือ ว่าจะเป็นสีอะไร อึ๊บ อุ้ย เงาคัก ขนาดลำสองเงาคักป่านนี้
งงเลย
กล่องคือโบโฟกัสล่ะ อ่า โฟกัสเรียบร้อย ลำสองยังเงาซ้ำนี้ลำสามสิเป็นเงาขนาดใด สิบ่ได้แย่งเบิ่งคือ ซองแวนพุ่นล่ะ
ถ้าขี้เกียจสบายสบาย
บีบสิวสบายสบายไปเลย
มันจะเกินนะ
เออ มันจะเกินอยู่ อยู่ตรงนี้ลำแรก ข้างหลังนี่ลำสอง ขนาดลำแรกลำแรกก็ยังเงาขนาดนี้ แต่ลำสองลำสามสิเงาขนาดใด
คัดเครือกูดีๆได้ป่ะ
คัดไหมคัดไหม ยาเก่าไหม
แบบว่าเขาคัดออกเบื้องล่ำซะก่อน
อ่า
แล้วบานี้ตัวไหนบัวเต็มเขาอัดกาวเลย
อัดกาวใหม่เลย
อัดกาว
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
พวกมันเป็นห้อยบุ่มห้อยยัง
จัดการใหม่เลย
ให้มันได้แซ่บใช่ไหม
เอา สเตเซมซ้ำได้ เฮ็ดใหม่เลยท่านอยู่นี่ มื้อนี้วันที่วันที่หยังมื้อนี้
โอ้ยนี่ก็เบิ้ลขึ้นหลายอยู่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
เล็กมือวะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดบ่เดือนนี้
สามเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ด หนึ่งสอง อุ้ยยังอีกตั้งหามือ
หามือเนาะ
เออหามือทันทันทัน
ท่านอยู่เฮ็ดขี้ เงินน่ะมันสิทันบ่ <laughs> เงินเบิดแรงเด้
โอ้
ทุนทรัพย์แพงหน่อย
เบิดกะ นั่นแหละ
เบิกศูนย์
เบิกศูนย์เบิกศูนย์
เบิกศูนย์ผู้ใหญ่เหลี่ยม
อืม
เรียนสตี้ละสิวะ
โอ้อันนี้ในคอกเนี่ย
โอ้
เอาไป
ว่าอยู่ว่าสิราคาแทนเพิ่น
แปลงสินทรัพย์เป็นทุนเนี่ยเนาะ อันในคอก
เพิ่นบ่อยู่เลยราคาได้วะ
เออ แปลงสินทรัพย์เป็นทุน
ว่าขายจะเครื่องตู้ซะก่อน
อืม
อีเครื่องตู้จงมากินหญ้าซะก่อนเป็นราคาจังขายตัว
เอา
ขายเท่าละครึ่งเนาะ
ก็ว่าไปเนาะ
ครึ่งนึงเขาก็ขาย <laughs> ครึ่งหลังน่ะขายก่อนเลยครึ่งหลังครึ่งหลังน่ะ
อืม
ครึ่งหน้ากระจงมันกินหยามใหญ่ซะก่อนยังขาย
สีนี่เป็นเอกลักษณ์ ประจำประจำของค่ายนี่
ใส่มาไปสิบปีเลยเด้
อืมสีนี่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายนี่
ยังบ่คืองู
อืม
ที่เพื่อมันคือบาทที่เมืองเขาดอกละส่วนมากก็ได้
สีน้ำเงินอ่อน บ่แม่นเข้ม
เข็มมันสิเป็นสีกลมเนาะ
แม่นถ้าเข้มมันเป็นสีกลมนะ
ประมาณนี้
สีน้ำสีน้ำเงินอ่อน คันบอกง่ายๆกะ สีฟ้า เข้ม
ฟ้าเข้ม
บ่แม่นม่วงเข้มเต็มลำเด้อันนี้ฟ้าเข้ม
เป็น เป็นน้ำเงินน้ำเงินฟ้านะเขาเอิ้นน้ำเงินฟ้า
อ่าน้ำเงินฟ้าน้ำเงินอ่อน
ฟ้ากับโอแม่นน้ำเงินกับว่าใช่
อืม
กระเทิน แต่ใส่น้ำเงินเลยมันก็สิเป็น
กระเทิน
มือถือคือโพด
โอ้รูปแน่รูปแน่รูปแน่นี่
ใช่ล่ะ โอ้
อ๋อ
เหยียบน้ำหลังเนาะ
นี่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 
ง่าย ไปเหยียบไล่หมองแท้
หลายเด้แต่แต่ขาพี่ไปรอดนี่ โอ้ต้องสังเกตเบิ่งแล้วเนี่ย
นั่นแหละเบิดแล้วล่ะ
อืม
มองเป็นคลื่นนะ
งาม ไอ้ดอกงามอยู่งามอยู่
เป็นสั่นและสร้างบ้านบ้าน สร้างไทยบ้าน
อืม แต่ยางในพื้นนี่ก็ต้องระวังเด้นี่
เนี่ย
ตะปู
โอ้ยโตโปแล้วเนาะ
ตะปอและตะปูเหยียบเขานี่ก็รู้จังเบยแล้ววันที่สามนี่บ่ต้อง
มวนกรุ๊บเลย
วันที่สามนี่
นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
นอนอยู่เรือน
โอ้แต่ว่าคือนวดไปฉีดยาเนาะเพราะมันเป็นเข็มเดียวเลยสิ
อ่า
ฉีดกันบาดทะยักนะ
กันบาดทะยัก เหยียบตะปูปั๊บไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้า
เกี่ยวกันวะนี่ คืออันอันมาบ่ามันมาเหี่ยวใส่ตะปูดอกนั่นมันเถอะ
เออ แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวไป
เหยียบเหยียบตะปูไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้า
น่าจะตกจุดอยู่ดอกคิดว่า
เออตรงจุดตรงจุด
ตรงจุดอยู่
อันนี้ก็ว่าหมากัดกัด ฉีดยา กันบาดทะยัก
เออ มันเป็นไข้เขาจะกินยาแก้โรคกระเพาะ
อืม
นะครับ
ส่งที่เศร้าอยู่เด้
เศร้าเนาะ
เศร้าจากโลกนี้
เศร้าจะเป็นคนเลยเนาะมันกลายเป็นผีแทนเลยรู้นั่นน่ะ
เออ โอ้ย ยืนถ่ายคลิปกัน เริ่มแล้ว
เริ่มยังเริ่มเมา
เริ่ม เริ่มสิเซ่น้ำแล้ว
ไม่ เมากันได้ก็ได้
เริ่ม เริ่ม สีวิ่ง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 เห็นดาวเห็นเดือนนะ
ว้าย เมาคักเลย
เมาสีเว้ย